และสิ่งหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นตามมาเมื่อเราทำงานหนักนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพที่เสื่อมถอยลงไปเชื่อหรือไม่ว่าค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เกี่ยวกับออฟฟิตซินโดรมนั้นหลายคนบอกว่าอาจจะไม่มากนะแต่เรานะคะไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วซึ่งก็พบนะคะว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยหมดไปกับการรักษาโรคของมนุษย์เงินเดือนหลักพันถึงหลักหมื่นทีเดียวไปติดตามพร้อมกันกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ซึ่งเราไปพูดคุยกับคุณหมอมาฝากกันค่ะ
ออฟฟิตซินโดรมเป็นปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์เงินเดือน เกิดจากลักษณะของการทำงานที่อยู่ในท่าทางที่ซ้ำๆเดิมๆ นานเกินข้อจำกัดของแต่ละบุคคล แม้ว่าตามลักษณะทางกายภาพแล้ว ผู้หญิงจะมีความอดทนต่ออาการได้น้อยกว่าผู้ชาย แต่ก็มีโอกาสเกิดโรคได้พอๆกัน
ลักษณะการทำงาน ที่ไม่เหมาะสมแล้วกันนะครับ ก็คือการลักษณะการทำงานที่ทำงานซ้ำๆต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆ เช่น การใช้งาน เช่นเราใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน แล้ว นั่งอยู่ในท่าเดิมๆนะครับ มีเก้าอี้ที่ระดับความสูง โต๊ะเก้าอี้ที่ไม่เหมาะสม ท่านั่งที่มีการก้มตัวมากเกินไป หรือว่าอยู่ใน ท่านั้นเนี่ยนานมากๆ ก็อาจจะมีกล้ามเนื้อบางมัดที่ได้รับการใช้งานซ้ำๆๆๆนานเกินไป เกิดการเกร็งตัวตึงตัวของกล้ามเนื้อได้ ก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาเรื่องการปวดกล้ามเนื้อ ตึงกล้ามเนื้อ ก็อาจจะ มีได้นะครับ เป็นการฉีดยาชาเฉพาะที่
ปัญหาสุขภาพของมนุษย์เงินเดือนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นรุนแรงแบ่งได้เป็น 4 ด้านประกอบด้วย กล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ซึ่งเป็นอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่นการปวดหัวไหล่ปวดต้นคอ
เรื่องของสาเหตุของโรคส่วนใหญ่ก็คือ
ปวดข้อมือหรือนิ้วล็อกเพราะการใช้งานซ้ำๆเป็นเวลานาน
ในกลุ่มแรงงานเนี่ย คือ
นอกจากนี้ยังมีอาการทางเส้นประสาท เช่นข้อมือชาและกล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมไปถึงปัญหาสุขภาพจิต เช่นอาการเครียด ส่งผลให้นอนไม่หลับ ร่างกายอ่อนแอลงและสุดท้ายเป็นปัญหาเฉพาะด้าน เช่นทำงานหนักจนลืมพัก เกิดปัญหาทางสายตา ทำให้เกิดความเมื่อยล้าและปวดหัวเรื้อรัง บางครั้งรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาจนเกิดโรคกระเพาะเป็นต้น
ส่วนใหญ่ปัญหาสุขภาพเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็นหลายด้านด้วยกันนะครับ ผมจะจัดง่ายๆอย่างนี้นะครับ เป็น 4 ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือด้านแรกนะครับ ก็คือด้าน กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็น นะครับ ด้านที่2นะครับ ก็คือเรื่องของระบบเส้นประสาท นะครับ แล้วก็ด้านที่3คือ เรื่องของสุขภาพร่างกายโดยรวม แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ส่วนด้านที่4คือด้านอื่นๆที่อาจจะ ขึ้นกับการใช้งานลักษณะเฉพาะ ต่างๆนะครับ ได้เงยคอเต็มที่ มาท่าปกติ
แม้อาการของออฟฟิตซินโดรมอาจดูธรรมดา
ตึงๆ ตรงนี้เจ็บไหมครับโทษนะครับ
แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาตั้งแต่เริ่มต้นจนหายขาด ถือว่าไม่ธรรมดา ขึ้นอยู่กับตัวโรค และระดับของความรุนแรง โดยหากมีอาการนิ้วล็อกหรือกระดูกทับเส้นประสาท ค่าใช้จ่ายในการรักษาจะอยู่ที่ราว 18,500 บาท ไมเกรนประมาณการค่าใช้จ่ายเริ่มต้น หากมีการทำเอ็กซเรย์ MRI จะอยู่ที่ 18,000 บาทส่วนโรคกระเพาะจะมีค่าใช้จ่ายถึง 9,000 บาท หากต้องมีการวินิจฉัยด้วยการส่องกล้อง หรือหากมีปัญหาความเครียดและต้องพบจิตแพทย์ อาจต้องรับประทานยาที่มีค่าใช้จ่ายประมาณ 3,000 บาทต่อครั้ง และยังมีความเสี่ยงที่จะทำให้เป็นโรคอื่นตามมา ดังนั้นการป้องกันก่อนเกิดโรคจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุด ก็คือการปรับพฤติกรรมของตนเอง เช่น ปรับวิธีนั่งให้ผ่อนคลายและถูกต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน รวมถึงยืดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ และสุดท้ายก็คือการลดความเครียด เช่นการสร้างบรรยากาศการทำงานและจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเป็นต้น
อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องทำงานต่อเนื่องกับเวลานานๆเนี่ยต้องมีเวลาพักบ้างนะครับเช่นการรีแลกซ์ไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยควรจะได้ ยืดเส้นยืดสายมีการ stretching กล้ามเนื้อที่เราต้องใช้เป็นประจำนะครับไม่เกิน2ชั่วโมงควรจะมีการยืดกล้ามเนื้อบ้าง นะครับ ง่ายๆที่สุดเลยการลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำอันนี้ก็ง่ายสุดเลยหรือว่า ลุกขึ้นไปหยิบจับหรือว่าจัดเอกสารบ้างนะครับก็อาจจะดีขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะครับเข้าฟิตเนสไปวิ่งจ็อกกิ้งทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความสมบูรณ์มีความพร้อมในการที่จะใช้งานอย่างต่อเนื่องเวลานานๆอาจจะช่วยให้ลดอาการปวดเหล่านี้ได้นะครับ
แต่ทว่าหากเริ่มมีอาการของออฟฟิตซินโดรมแล้วการศึกษาทำความเข้าใจในตัวโรค และมาพบแพทย์ตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาลงได้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
มีคนกล่าวไว้นะคะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะคะเพราะว่าสุขภาพที่แข็งแรงก็คือความต้องการของทุกคนที่อยากจะใช้ชีวิตให้ยืนยาวนะคะดังนั้นการทำงานเราก็ต้องสร้างสมดุลในการดูแลสุขภาพของตนเองด้วยเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียสตางค์ไปกับการใช้จ่ายเพื่อรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมเหล่านี้นะคะก็เลยนำมาเป็นข้อคิดให้กับแฟนๆสมาร์ทบีซเศรษฐกิจติดจอค่ะ